ถามคนที่โดนเรียกเรียกให้นอนบ่อย
หนูค่ะ
ทำไมครับ
คือแบบเวลาอยู่ในบ้านจะเป็นคนที่นอนดึกที่สุด
อืม
ในนั้นเลยอะไรเงี้ย เวลาพี่เขาเป็นเป็นหัวหน้าปุ๊บเขาก็หนูก็จะเก่งอะเพราะว่าหนูทำอะไรแบบเช้ามากเลยเขาก็จะปะกิตเข้านอนได้แล้ว
ใครคือปะกิต
เดี๋ยว
ๆไปถามตัวเอง
Papang ทำไมเป็นชื่อปะกิตครับ
ดูหน้าสิคะ
หน้าหน้าน้องเหมือนแมวน้ำ
ต้องเปิดผมขึ้นมาครับต้องเปิดผม
อะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
เปิดผมหน้าขึ้นมา
ไหนไหนไหนลองเปิดผมหน่อยได้ไหม
ขอดูหน่อยขอดูเออใช่เพราะเขาเป็นคนผมหน้าม้าตลอด
มาที่พี่เสยให้
เหรอ
ไม่เคยยอมท
ไม่เคยเลย
ทำไมแจ็คเป็นคนแบบนี้
มัดเถอะมัดเถอะ
มัดเขาไม่เขาไม่ค่อยยอมมัดผมใช่ไหมคนนี้
หน้าผากสวยค่ะ
หน้าผากสวยลองหน่อยดิปะกิตเร็ว
เขาเขาเปิดเองไม่ได้ครับ
คนอย่างงี้
ไหนไหนมันไม่เคยเห็นเลย ไม่เคยเห็นดึงเดี๋ยวนะครับ ทุกคนจับภาพเลยครับ
ไม่เคยมีนะครับในรายการไหนที่จะมีการ
กดใช้ระบบดิจิตอลไม่ใช้ฟิล์มนะครับ กดให้ยิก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 เลยนะครับ เอาละครับ เราจะมาเห็นกันนะครับว่า พระแพงที่เขาเรียกว่าปะกิตนั้นเหมือนจริงหรือเปล่า หนึ่งสองสามมับ
มันต้องรวบไปเยอะ
น่ารักเขาบอกน่ารัก
น่ารักนี่โอ้โหมีกองเชียร์ฮะ
เห็นเขาบอก